พระธรรมโกศาจารย์หรือท่านพระพุทธทาสภิกขุ สอนเรื่องการปล่อยวางไว้ดังนี้ หัวใจของพระพุทธศาสนาคือการปล่อยวาง เพราะความทุกข์ทั้งปวงเกิดจากการยึดมั่นถือมั่น เมื่อใจยึดติดสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง คนรัก ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความคิด ความเห็นของตนเอง ใจก็จะเต็มไปด้วยความกังวล ทุกข์ใจและไม่เป็นอิสระ การปล่อยวางจึงเป็นหนทางคืนสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง ท่านพระพุทธทาสได้ให้ความหมายการปล่อยวางไว้ดังนี้ หนึ่ง ความเข้าใจเรื่องการปล่อยวาง ท่านอธิบายว่า ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าทิ้งทุกสิ่ง แต่หมายถึงการไม่ยึดติด ไม่แบกสิ่งนั้นไว้ในใจ สิ่งต่างๆยังอยู่เช่นเดิม เรายังทำหน้าที่ ยังรัก ยังห่วงใยได้ แต่ทำด้วยใจที่อิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยความอยาก ความกลัว หรือความยึดมั่นในตัวตน สอง การปล่อยวางด้วยปัญญา ท่านชี้ว่าการจะปล่อยวางได้จริง ต้องเห็นความจริงของสรรพสิ่งว่าเป็นไปตามไตรลักษณ์ อนิจจังทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไม่คงอยู่ถาวร ทุกขังยึดแล้วเป็นทุกข์ เพราะสิ่งนั้นไม่เป็นดั่งใจ อนัตตา สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนเรา เมื่อเข้าใจด้วยปัญญาเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆวางลง สาม วิธีฝึกปล่อยวาง เริ่มจากสติ รู้ทันความคิดและอารมณ์ เช่น รู้ว่าโกรธ รู้ว่าเศร้า แล้วไม่เผลอไหลไปตามอารมณ์นั้น หายใจและมองเห็นความจริง ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องช่วย รู้ว่าความโกรธหรือความยึดติด ก็เหมือนลมหายใจ เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วดับไป ฝึกวางเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน วางความน้อยใจ วางความคาดหวังเล็กๆ ทำบ่อยๆ ใจจะสงบ ข้อสี่ ผลของการปล่อยวาง เมื่อวางได้ ใจก็เบา ผู้ที่ฝึกปล่อยวางจะพบว่าชีวิตมีความสุขเรียบง่าย ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภ โกรธ หลง และสามารถเผชิญปัญหาด้วยใจที่มั่นคง เย็น และเป็นอิสระมากขึ้น สรุป การปล่อยวางในคำสอน จึงไม่ใช่การละทิ้งโลก แต่คือการดำรงอยู่กับโลกอย่างอิสระ เมื่อเข้าใจความจริงของชีวิต ตามไตรลักษณ์ แล้วฝึกมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ความทุกข์ก็คลาย ความสงบก็ปรากฏ และใจจะค่อยๆเข้าถึงความเป็นอิสระอย่างแท้จริง